นะครับที่ปรึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านนายกเสกสิทธิ์วยมงค์
สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ เวลาสามทุ่มพอดีครับกำลังทำการเปิดทำการแสดงครับพี่น้อง
วันนี้ท่านปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ
วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่
ท่านสุนทรวงศ์ศรีเมฆครับพบพ่อกับพี่น้องแล้วก็เปิดเวทีหมอลำของเฮาเลยครับเรียนเชิญครับ
บ้านหนองหินตำบลศรีโคกนะครับอำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีโคตร
วันนี้ล้อมสังกะสีประมาณสองชุดครับ
เจ้าของสถานที่นะครับท่านนายกธินกรพุทธล่า ท่านนายกเทศบาลตำบลหนองผือท่านอนิวัฒน์วรเชษฐ์ ท่านนายกประท้วนชุ่มสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดูหน่อย ท่านทนายปัน ประยุน
นี่ครับมีตำรวจตำรารักษาความปลอดภัยอย่างดีครับ
เลขานุการ สสชยาภาสินสุไพ่นะครับท่าน
ตอนนี้ครึ่งสนามแล้วนะครับ
กำนันตำบลศรีโคตรท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสป
ในพื้นที่เฉพาะพื้นที่ด้านหน้าเวทีไปถึง
สถานีตำรวจภูธรอำเภอจตุรพิมาน
หลังมิกนี่ใช้พื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
สี่ไร่สี่เต็มนะครับพี่น้อง
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเมื่อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเป็นตัวแทน
คาดว่าหนังสังกะสี กว้างๆนี่ น่าจะเต็มครับเพราะว่าตอนนี้
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านติดภารกิจนะครับเมื่อนี้
ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ไปถึงหลังมิกแล้วนะครับ เริ่มเปิดทำการแสดงนี่ผมว่า
เดินทางไปประชุมอยู่กรุงเทพมหานครนะครับจึงมอบหมายให้ผมนะครับ
เต็มแน่นอนครับ สังกะสีสองชุดนะครับ
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด มาเป็นประธาน เปิดงานสำคัญของพี่น้องบ้านหนองหินบ้านน้ำสางในมือนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าครับพี่น้อง
การจัดงานของพี่น้องบ้านหนองหินบ้านน้ำสาง
คนหลายบ่สวัสดีครับคนหลายบ่
ได้ริเริ่มมานี่หลายเดือนนะครับตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่ผมเห็นคณะกรรมการหมู่บ้านท่านผู้นำชุมชน ได้ออกไปพบปะได้ออกไปเชิญชวนได้ออกไปขอ แบ่งบุญจากพี่น้อง ทั่วทุกแถบหมู่บ้านนะครับเห็นความเข้มแข็งนี่
อ้าวสวัสดีครับนี่ครับ
ผมต้องชื่นชมนะครับว่าในห่วงระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนนี่
เจ็ดประจันบานนะครับ อ่า โอ้ป้าปาเนี่ยแขกพี่พี่ครับ
คณะกรรมการหมู่บ้านบ่ได้อยู่ซื่อๆเลยครับเดินทางออกไป
นี่
พบปะพี่น้อง ในเขตอำเภอเกษตรอำเภอจตุหลายอำเภอนะครับ จึงสามารถที่จะดำเนินจัดงานสำคัญของพี่น้องบ้านหนองหินน้ำสางในมื้อนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องทราบดีครับว่าการจัดงาน นอกจากจะเป็นการจัดงานเฉลิมฉลองพระอุโบสถประตูโขง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าทางเขานะครับพี่น้อง ตอนนี้
ของบ้านหนองหินแล้วกับเป็นงาน
สนามกว้างๆนี่ครับ
เฉลิมฉลองอายุวัฒนะของหลวงปู่รังสีธรรมสุนทร
ถึงมิกแล้วนะครับถึงหน้ามิกแล้วครับตอนนี้เริ่มจะออกหลังมิกแล้วนะครับ
ซึ่งท่านเป็น อดีตเจ้าคณะตำบลศรีโคตรนะครับซึ่ง
นี้ยังไม่ทำการแสดงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ถึงหลังมิกแล้วครับ
ในในห่วงระยะเวลานี้ท่านอายุครบแปดสิบปีแล้วนะครับ เป็นหลวงปู่ที่พี่น้องบ้านเฮาให้ความเคารพนับถือเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องบ้านหนองหินน้ำสางมาตลอดนะครับ วันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฝากความ ระลึกถึงพี่น้องชาวอำเภอจตุรพิมานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมานะครับภารกิจสำคัญหลายอย่าง ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับกำลัง จะเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนต่อไปในอนาคตนะครับ จะบ่รบกวนเวลาพี่น้องประชาชนที่มา
สนามกว้างๆนี่พี่น้องเอ้ย
รับชมหมอลำคณะใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงในมื้อนี้นะครับ
สิเต็มนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางด้านหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวดูด้านหน้า
ขอถือโอกาสนี้ว่าพี่น้องที่มาร่วมในงานในมื้อนี้นะครับหลังจาก
ด้านหน้าประตูเขาครับ
ท่านได้รับชมมหรสพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ขอให้ท่าน เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพร่างกายสุขภาพแข็งแรงขอบคุณคณะผาป่าที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครลูกหลานบ้านเฮานะครับมาร่วมบุญร่วมงานในมื้อนี้นะครับขอให้อานิสงส์ผลบุญต่างๆ
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
ที่ทุกผู้ทุกคนได้ร่วมกันในมื้อนี้จงทำให้ท่านประสบผลสำเร็จต่อไปในอนาคตครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอถือโอกาสเป็นตัวแทนพี่น้อง
นี่บรรยากาศหน้าทางเขาครับ เนี่ยพอดีครับมาหากินพ่อกันครับพ่อพยาวัน โอ้คน
ไล่ตัวไล่
ป้าไล่สดบ่
ขอบคุณครับขอบคุณ
คนเบิ่งโอ้คนเบิ่งหลายไปช่วงนี้
แล้วก็มีท่านนายกที่จะสมทบ
โอ้นี่นะแต่ตอนนี้
ฮะ
ทุนนะครับเชิญท่าน
หาหาร้อยกว่าคน
แม่นบ่
ผู้แทนท่านสสครับ
คนติดตามอะไรแล้วนี่
มอบครับ นะครับเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับท่านคุณหมอครับมอบครับ
หมื่นหมื่นกับสี่ร้อย มันหลาย
ขอบคุณมากครับคุณเจ้าคุณขอบคุณนะครับท่านผู้แทนท่านสสกุยาภาจิตพุทธไรครับ
ครับพี่น้อง นี่ครับ
ไม่เห็นได้ยุ่นหนองคายไว้ตีเอาครับพี่น้อง
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดสิทธิพงษ์และท่านสุนทรวงศรีนี
แม่นครับ
อ่ามาพอไผบ้านคน
ด้วยครับขอบคุณมากครับครับ
ข่อยเป็นเนื้อข่อยเป็นนางไม่ได้ไล่โดนมื่อนี้ข่อยคือไล่มื่อนั้น
ท่านนายกนิรากรพุทธไลครับพร้อมครอบครัวนะครับมอบให้เป็น
มีคนเบิ่งมาพอไหล <laughs> จากที่ว่าสามร้อยสี่ร้อย
นะครับเป็นบุญเป็นกุศลอีกครั้งหนึ่งครับ
ว่าไม่ได้ไล่โดนนี่
ท่านนายกประทวนดวง
แกพี่น้องมึงบรรยากาศหน้าทางเขาครับ
อันนี้บ่ไรแต่เฉพาะ
สิงห์จากองค์การบริหาร
ฮะ
มือสัญญาณบ่ดีครับ
ส่วนตำบลดูน้อยครับ
สถานที่บ่เหมาะกันเลยบ่ได้เด้
มอบร่วมสมทบบุญด้วยนะครับขอบคุณ
บ่
ต้องยืนแคบๆกับบ่เป็นอะไร
มากครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านสุนทรวงศรีมีและทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
อันนี้มันกว้างดี อันมันสะดวกอะไร บ้านหนองหินครับแถวตำบลอีโคตรครับ
พี่น้องท่านที่เคารพทั้งหลายครับ
บ้านหนองหินตำบลศรีโคตรนะครับ
อีโคตรสีโคตรก็เอิ้น
เวลาแห่งการรอ
อีอีโคตร
ฮะ
คอยศิลปิน
ก็เอิ้น
อ่า
หมอลำชื่อเสียง
อีโคตร
บ้านหนองหินตำบลศรีโคตรอำเภอจตุนะครับ
ก้องไกล อันดับหนึ่งของเมืองไทย
อีโคตรอีม่องนี่แหละครับแถวนี้แหละครับ
มาเวลาสำคัญดีแล้วผมจะชมกับศิลปิน
โคตรอีม่องหนองตอครับ
จะมาทางไหน
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เจ้าหมุนมาน้ำเพลินนี่มั้
บอกว่าสารคาม
ณ บัดนี้
ไปหูว่าบอกบลบือมันตั้งนานมันเตรียมมันเตือนข่อยสามเที่ยแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านพิธีกรพิธีการนะครับที่
ข่อยบ่กล้าไปเด้ บลบือนั่นที่แยกบลบือนั่น
นั่งเรียนสถานที่ในเรา
เบาเลี้ยงเนาะ
ข่อยเลยบ่ไป
สั่งนะครับขอบคุณท่าน
บอลมือ ไปทั่วมาทั่วประเทศไม่มีครับมาจัดอยู่บอลมือ
ประธาน ท่านที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
มันเตือนข่อยแล้วว่า พาไปเห็นมันได้มันแล้วเด้อว่าซั่น
ท่านศักดิ์สิทธิ์วริโยพงศ์นะครับพร้อมด้วย
ข่อยเลยบ่กล้าไปแม่พี่น้องคน
เขาสาข้ามเลยเขาสาข้ามเขาละเอียดบ่
ตัวแทนของท่านสสขวัญใจของพี่น้อง
เนี่ย
มือเขาสาข้ามมามาปีเลย
ชาว อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
สาขามร้อยเอ็ด
อืม
ไอ้เฮ็ดบอกว่าไปสาขามร้อยเอ็ดเด้อป่ามันว่าซั่นว่า
ขอบคุณท่านกำนัน ตำบลศรีโคตรซึ่งเป็นพื้นที่หลักนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้าน
เพราะว่าบอระบือหู หูกิติศัพท์มันดีบ่
ขอบคุณท่านผู้ช่วยสารวัตรนะครับขอบคุณ
พี่กายก็ถึงจับกันแล้วก็พอยุทธ ปีนี้สองรอบเลยไหมเอาให้ไปแล้วครับ
สมาชิกสภาทุกท่าน
มันหนาที่มี
พร้อมด้วยขอบคุณไปยังท่านนายกหนองผือ
เต็มเลยครับพี่น้องตอนนี้
เอ๊ะจะแย่กันครับจะแย่กันครับจะแย่กันค่อยๆเลยครับสนามกว้างครับวันนี้สนามกว้างครับ
นะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นเองงานไป ทั้งหมดนะครับงานวันนี้
กำลังใจครับดรลา
สนาม
ถือว่าเป็นบุญวาสนาสาวน้อยแผนนะครับที่มีโอกาส
ทั้งสีสองชุดนะครับ วันนี้ ผมว่าเต็มครับแน่นอนครับเต็ม
มาเป็นส่วนหนึ่ง
น่าจะมาเกือบเกือบทั้งจะร้อยเอ็ดคนละครับพี่น้อง
มาเป็นดอกไม้ประดับงาน สำหรับรอบค่ำคืนนี้งานเฉลิมฉลองอายุวัฒนะแปดสิบปี
สนามจุได้ประมาณสองหมื่นนะครับ สบายสบายเลยครับ
ของพระเดช พระคุณท่าน
บ่มีงานส้นสำเด้
หลวงพ่อพระครู
ละแวกนี้บ่มีบ่
ฮะ
รังสี
มีหมอลำเลย
อ๋อ
ธรรมสุนทร
งานบ่มีส้นเลยงานโดดๆเลย
นะครับพร้อมด้วย งานเฉลิมฉลองศาลาการประเรียนและ
โอ้ยพี่น้อง นี่ครับ
สร้างประตูโขงและเป็นงานใหญ่
บัตรด้านหน้าประตูราคาหนึ่ง
นะครับงาน น่าจะเป็นงาน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง
บุญมหาชาติพร้อมพี่น้องครับมือนี้งานใหญ่มีสากไม่แห่พร้อมนะครับถือว่าเป็นบุญวาสนาพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตั้งไหนกันไหม สนามมือนี้สังกะสีสองชุดครับ
ที่มีโอกาสได้มาร่วมงานขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่ให้โอกาสกับพวกเรา
สองชุดนี้เท่ากับสี่สนามฟุตบอลนะครับ เต็มแน่นอนครับอ้าวสวัสดีครับป้าหยองป่านนี้ยังไม่อาบน้ำอาบท่า
ขอบคุณพี่น้องทางบ้านหนองหิน
หรือว่า
นำสั่งพี่น้องทาง
ฮะ อ๋อเป็นเป็นสสรับจ็อบเนาะเอาตอนไหนตังอ่ะระวังนะไม่ได้ระวังไม่ได้ใช้ตังค์นะ
ตำบลศรีโคตร ขอบคุณทั้งพี่น้องทางตำบลนิคมน้องกระแตกันนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่าน้ที่ผมเอ่ยนามไปให้หมด
เออ โอ อ่า ระวังไม่ได้ใช้ตังค์นะหาตังค์ให้เยอะ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ
นะพี่น้องเล่นแล้วครับ
ทุกหมดหน้าห้าง
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วหมอลำจะเล่นแล้วนะครับ
สนับสนุนงานปีที่สอง ขอฝากซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบสูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสิบถุงก็สิบบาทเท่านั้นเครื่องดื่ม
อ๋อเนี่ยครับพี่น้อง
เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่ง
ลังไหลเขามาแล้วครับเริ่มลังไหลเขามาแล้วครับ ผมว่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่เกินสี่ทุ่มเต็มแน่นอนนะครับคืนนี้
ภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ยัง
สาวน้อยสิพาโก
<laughs>
อินเตอร์
มันก็หิวเลยนะ
บอกโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอ
ครับทำการแสดงแล้วครับเริ่มแล้วครับพี่น้องกำลังเหลืองไหลเข้ามาแล้วครับ
ร์ สิพา
สนามกว้างๆมือนี้เต็มแน่นอนครับผมมาครับ
สาวน้อย
ประมาณสองสนามฟุตบอลครับ
พาวเวอร์
บอกเลย ใช่สังกะสีสองชุดนะครับสองชุดนี่สี่สนามฟุตบอลนะครับ
พาวเวอร์ สาวน้อย
อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ